ใครพาไป เมื่อวานฉันตั้งใจจะไปที่บ้านแกเพื่อเอาเงินหนึ่งล้าน แต่พอไปถึงบ้านแกก็เห็นคนชุดดำร่างสูงใหญ่สามคนปรากฏตัวอยู่ข้างใน คนชุดดำ แกยังกล้าโกหกฉันอีกเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเย่ชวน ฉันไม่ได้โกหกแก พ่อของแกดูเหมือนกำลังโต้เถียงกับคนชุดดำเรื่องอะไรบางอย่าง เออ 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 ตอนที่ฉันตื่นขึ้นมาอีกครั้ง พ่อแม่แกและคนชุดดำก็หายไปแล้ว แกจะพิสูจน์ยังไงว่าสิ่งที่พูดเป็นเรื่องจริง หลังจากที่พวกเขาไปแล้ว ฉันเจอไอ้นี่ที่บ้านแก จดหมายที่พ่อแม่แกทิ้งเอาไว้ให้ เออ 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 ลูกชวน พ่อนึกว่าลูกจะเป็นแค่คนฆ่าหมูธรรมดาธรรมดา ครอบครัวเราสามคนคงได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขไปจนแก่เฒ่า จนกระทั่งวันนั้น ลูกมาบอกพ่อว่าลูกสามารถมองสิ่งมีชีวิตทุกอย่างเป็นหมูได้ พ่อคงรู้เลยว่าโชคชะตากำลังเล่นตลกกับพ่อเข้าแล้ว พ่อกับแม่คงอยู่กับลูกต่อไปไม่ได้แล้ว หนทางข้างหน้าลูกต้องก้าวเดินด้วยตัวเองนะ ลูกเป็นเด็กที่เข้าใจอะไรได้ดีมาตั้งแต่เด็ก พ่อเชื่อว่าลูกดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว อย่าพยายามตามหาพวกเรานะ ตอนนี้ลูกยังไม่แข็งแกร่งพอ ไม่มีทางที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของพวกเขาได้หรอก แค่ลูกมีความสุขและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็พอแล้ว จากเย่ฉีหยวน นี่มันลายมือของพ่อจริงๆ อย่ากังวลไปเลย เย่ชวนขอโตแล้ว ปล่อยให้เขาเลือกเส้นทางของตัวเองเถอะ หากเขาอยากก้าวหน้าขึ้นสู่ยอดเขาสูงสุด พ่อคนนี้จะปูทางให้เขาเอง หากเขาเบื่อหน่ายกับการฆ่าฟัน และอยากเป็นแค่คนธรรมดา พ่อคนนี้จะแบกรับภาระทั้งหมดไว้เอง หากวันหนึ่งเขาก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด เราย่อมต้องได้พบกันอีกครั้ง เราไปกันเถอะ ถึงลูกชายสุดที่รัก พ่อ ผมจะต้องล้างแค้นให้พ่อให้ได้ ฮึแม้แต่ตอนนี้พ่อแกยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมัน แล้วแกจะไปล้างแค้นให้พ่อได้ยังไง ผม ผม ฮึ ฉันต้องทำให้มันต้องชดใช้ให้ได้ อื้อ อื้อ พี่ชาย เหรอ พี่ชาย ฉันเองนะ พี่ต้องช่วยจัดการให้ฉันนะ มีคนเกือบฆ่าฉันตายแล้ว ฮะ ในเมืองชิงเฉิง ใครกล้ามาหาเรื่องแก คนเชือดหมูคนหนึ่ง มันชื่อเย่ซวน ฮะ เย่ซวน คนเชือดหมู อีไอเด็กแสบนั่น บัญชีเก่ายังไม่ทันได้สะสางก็หาเรื่องอีกแล้ว พ่อ แม่ ไม่ว่าพวกคุณจะอยู่ที่ไหน ฉันจะหาพวกคุณให้เจอ คนชุดดำที่ว่าถ้าแค่เหลือบตามองก็ทำให้หลิวซิงสลบได้ แสดงว่าพลังของพวกเขาต้องไม่ธรรมดา พ่อกับแม่ไปก่อเรื่องอะไรถึงได้มีปัญหากับคนแบบนั้นกันนะ ถ้าอยากตามหาพ่อกับแม่ สิ่งที่ฉันต้องทำต่อไป ก็คือต้องพึ่งพาพันธมิตรเก้าสวรรค์เท่านั้น เฮ้ย เจ้าหนู โลงตีเหล็ก เถียนซิง หรือ มีดเล่มนั้นยังใช้การได้ดีอยู่ไหม เออ เจ้าหนูของที่แกจะพายอยู่ด้านหลังนั่นคืออะไร เจ้านี่เหรอ นี่มัน นี่มันขาของแมงมุมพิษทองคำไม่ใช่หรือไง แมงมุมพิษทองคำเหรอ เจ้าเด็กเวร แกไปหาสิ่งนี้มาจากที่ไหนกัน นี่มันของดีเลยเนาะ เมื่อมีสิ่งนี้แล้ว ข้าก็จะสามารถช่วยแกสร้างมีดเล่มนั้นได้แล้ว